กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคย และสำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาแนะนำ10อันดับเกมมือถือเล่นกับเพื่อนได้ ภาพสวยที่โคตรสนุกต้องมีติดเครื่องไว้ 2023 แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ และหากใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนอยู่นั้น ก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เกมแรกนะคะ ก็มีชื่อว่า Star Equestrian โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมสบายๆนะคะ ที่ตั้งอยู่ในโลกที่สวยงาม ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ได้เริ่มจัดการฟาร์มปศุสัตว์ของเธอเองในสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ คุณก็จะได้ดูแลจัดการชีวิตประจำวันของม้าหลายสิบตัว ฝึกฝนและก็ดูแลพวกมัน โดยมีจุดประสงค์นะคะ เพื่อสร้างคอกม้าระดับโลก ในเกมนี้นะคะ คุณก็จะมีหน้าที่ในการเพิ่มม้าตัวแรกในคอกม้า แล้วก็พิสูจน์ทักษะของคุณ เมื่อคุณพยายามดูแลสัตว์แต่ละตัวนะ ภายในเกมนี้นะคะ คุณก็จะมีตัวเลือกในการขี่ม้าเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆ แต่ละพื้นที่นะคะ ที่แผนที่ได้แบ่งไว้ การบังคับม้าของคุณในเกมนี้นะคะ เพียงแต่ที่ลูกศรในขณะที่กดปุ่มการกระทำเพื่อกระโดดควบม้าหรือว่าทำการเคลื่อนไหวพิเศษบางอย่าง เมื่อคุณได้ทำภารกิจต่างๆสำเร็จแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะสำรวจโลกที่เปิดกว้างนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยวัตถุลับ แล้วก็สถานที่ค้นพบมากมาย อีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะคะ หากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ Ice Cream United Multiplayer โดยตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอด เกมก็จะเริ่มต้นที่โรงงานแห่งหนึ่ง หลังจากฟ้าได้ผ่าโดยบังเอิญในโรงงาน ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็ถูกรีเซ็ตและได้ปลดปล่อยเจและเพื่อนๆออกจากกรงที่พวกเขาถูกขังไว้แล้วคุณก็จะได้เล่นเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะ โดยก็จะร่วมมือกับผู้เล่นอีก 3 คน แล้วก็ต้องแก้ไขปริศนาเพื่อหนีออกจากโรงงานไอศครีม โดยจะเผชิญหน้ากับรถนะคะ ที่ควบคุมโดยผู้เล่นอีกคน ซึ่งก็จะพยายามจับตัวคุณนะคะ ฟีเจอร์หลักตัวเกมนี้ก็สามารถเล่นผู้เล่นหลายคนร่วมมือกัน จะเล่นกับเพื่อนนะคะ หรือว่าเล่นแบบเรียลไทม์ก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับฝั่งผู้ล่านะคะ คุณก็จะได้สวมบทบาทเป็นรถแล้วก็ต้องจับผู้เล่นที่เหลือเพื่อชนะเกมนี้ ในส่วนของผู้รอดชีวิตนะคะ ก็ต้องหาของตามที่กำหนดแล้วก็หนีออกไปให้ได้ และหากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ Clash Gangster Mafia โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมอันธพาลนะคะ ที่เต็มไปด้วยแอคชั่น ให้คุณได้สนุกไปกับเกมยิง TPS และก็ FPS มีตัวละครมากมายนะคะ ยานพาหนะความเร็วสูง อาวุธ และก็อื่นๆมากมาย สนุกกับการขับรถในเมืองโดยรถเร็ว และจากการไล่ล่าของตำรวจ อีกทั้งในเกมนี้นะคะ ก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนของคุณ เพื่อเพิ่มความสนุกในการเล่นเกมเป็น 2 เท่า โดยก็สามารถเล่นเกมอันธพาลแบบผู้เล่นหลายคนแบบออฟไลน์ หรือว่าจะเล่นแบบออนไลน์ก็ได้นะ ปรับปรุงอุปกรณ์ของคุณและเก็บอาวุธของคุณเพื่อล้มศัตรูมาเป็นฮีโร่แก๊งมาเฟียนะคะ เพื่อนำทีมของคุณต่อสู้กับสิ่งกีดขวางทั้งหมด และภายในเกมนี้ก็ยังมีรถยนต์ อาวุธและบรรยากาศที่น่าทึ่ง มาพร้อมกับภาพกราฟิกคุณภาพสูงและก็ dynamic ในส่วนของฟีเจอร์หลักเกมนี้นะคะ ก็จะมีอินเทอร์เฟซแบบโต้ตอบสะอาดตา และก็มีผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง บรรยากาศที่สมจริงและก็ dynamic ที่เหนือกว่า การควบคุมนะคะที่ใช้งานง่ายเพื่อสนุกไปกับเกม และก็โหมด FPS นะคะและ TPS เพื่อสนุกกับเกมอย่างเต็มที่ และหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ Block Climb Sandbox โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Sandbox นะคะที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งคุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการที่จะเป็นใครในเกมนี้ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอาชญากรหรือพลเมืองธรรมดาที่ปฏิบัติตามกฎหมาย อีกทั้งนะคะ คุณก็ยังสามารถเล่นแบบผู้เล่นคนเดียว หรือว่าเข้าร่วมโหมดผู้เล่นหลายคนได้สูงสุดถึง 32 คนทำภารกิจนะคะ หรือว่ามีส่วนร่วมในการยิงนองเลือด ก็สามารถเลือกสิ่งที่คุณจะเล่นกันได้เลยนะคะ ความแตกต่างระหว่างโหมด Sandbox นะคะสำหรับผู้เล่นคนเดียวและก็โหมดผู้เล่นหลายคนนั้น อยู่ที่ภารกิจนะ จะมีมากกว่า100เกม พวกเขาก็จะช่วยคุณได้เข้าใจกลไกการมีปฏิสัมพันธ์กับโลก แล้วก็ทำความคุ้นเคยกับเนื้อเรื่องของเกมได้ดีขึ้น นอกจากนี้คุณก็ยังสามารถอุทิศเวลาให้กับการเลือกอาชีพ แล้วก็สำรวจระบบการเล่น ยิ่งเลเวลของคุณสูงเท่าไหร่นะคะ ตัวละครของคุณก็จะมีสุขภาพมากขึ้นเท่านั้น คุณก็จะได้รับ HP เพิ่มจากการฝึกฝนในโรงยิม และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนั้นนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย Epic Battles Online โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมจำลองการต่อสู้แบบผู้เล่นหลายคนนะ เป็นการต่อสู้ของทหารหลายพันนายในเกมกลยุทธ์ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ให้คุณได้กำหนดค่ากองทัพของคุณ โดยการเลือกทหารวางตำแหน่งของกองพลของคุณ และก็เลือกรูปแบบของพวกเขานะคะ เมื่อคุณชนะการต่อสู้ คุณก็สามารถปลดล็อก unit ใหม่ โดยก็จะมี 18 unit ให้ปลดล็อกนะคะ คุณก็สามารถเลือกทหาร มนุษย์ เอลฟ์ undead คนแคระ orc และก็มังกร โดยฟีเจอร์หลักของเกมนี้นะคะ จะได้เล่นแบบผู้เล่นหลายคนต่อสู้กับผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก ปลดล็อกหน่วยทหารที่แตกต่างกันมากถึง 18 หน่วย โดยชนะการต่อสู้นะคะ แต่ละ unit ก็จะปลดล็อกทุกๆ 5 การรบที่ชนะ ชนะการต่อสู้โดยการกำจัดราชา หรือว่ากองกำลังศัตรูครึ่งหนึ่ง ระยะเวลาสูงสุดของการต่อสู้นะคะถึง 10 นาที ในกรณีที่หมดเวลานะคะ ผู้เล่นคนไหนที่กำจัดทหารศัตรูได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป หากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ Skyroar นี่ก็เป็นเกม MMORPG ที่มีมุมมองแบบสมมาตร ซึ่งก็จะมีฉากอยู่ในโลกแฟนตาซีที่สวยงาม ในตอนเริ่มต้นคุณก็ต้องเลือกว่าจะเข้าร่วมกองกำลังแห่งแสงหรือว่าความมืด นอกจากนี้นะคะขึ้นอยู่กับข้างที่คุณเลือกเลย คุณก็สามารถเลือกสิ่งมีชีวิตต่างๆ มากับใน World of Warcraft กันเลยค่ะ การควบคุมภายในเกมนี้นะคะ ก็ถูกปรับให้เข้ากับอุปกรณ์จอสัมผัสได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ส่วนใดก็ได้ในฉากเพื่อเคลื่อนที่โต้ตอบกับตัวละครอื่น เปิดหีบสมบัตินะคะ หรือว่าโจมตีศัตรูเพื่อที่จะเปิดใช้งานความสามารถพิเศษต่างๆ คุณก็แค่แตะที่ความสามารถพิเศษเหล่านั้นที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอ หลังจากการสร้างตัวละครของคุณนะคะ และก็เลือกสิ่งมีชีวิตต่างๆ และคลาส และการผจญภัยในเกมนี้ของคุณก็ได้เริ่มต้นขึ้น ที่ที่คุณจะได้เริ่มเล่นนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ฝ่ายไหน ภารกิจต่างๆที่คุณนะคะ ก็ต้องทำให้สำเร็จ จะเปลี่ยนไปตามฝ่ายของคุณด้วยค่ะ และหากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ Infinite Lagrange เกมนี้ก็เป็นเกมกลยุทธ์ที่จะพาคุณไปยังอวกาศที่จะได้รับประสบการณ์การผจญภัยสุดตื่นเต้นบนอวกาศควบคุมทีมอวกาศของคุณนะคะ และก็สร้างการตัดสินใจที่สำคัญมากที่สุด อย่างเช่นเลือกที่จะสร้างเรือ สร้างความแข็งแกร่งให้กับสถานี แล้วก็โจมตีกองทัพของศัตรูในขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องทุกๆ ดินแดนนะคะ ที่คุณได้สร้างขึ้น ในการที่จะเข้าไปครอบครองดินแดนต่างๆนะคะ คุณก็ต้องทำภารกิจต่างๆ ที่คุณได้รับมอบหมายไว้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้องการที่จะโจมตี Stargate คุณก็ต้องเตรียมเรือของคุณในการทำภารกิจนั้นๆ ในการที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆ ที่คุณสามารถจะปลดล็อกสำหรับการพัฒนากองทัพของคุณนะคะ นอกจากนั้นมันก็จะมีแผนที่ช่วยในการควบคุมกระบวนการทั้งหมดที่คุณได้เริ่มต้นขึ้น และหากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ Vortex 9 ก็จะเป็นเกมแนว Shooting Action ที่จะให้คุณได้เข้ามาจับอาวุธสุดจ๊าบและพาเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวน้อยเข้าไปยิงต่อสู้สังหารศัตรูกันแบบดุเดือดเพียงเลือกอาวุธที่คุณชอบนะคะ ตัวละครที่ใช่ และก็สัตว์เลี้ยงคู่ใจเข้าไปสนุกกันในโหมดต่างๆกันได้ ก็จะมีในส่วนของโหมดต่อสู้แบบทีมนะคะ โหมดโซโล่ค่ะไม่เลือก โหมดยึดฐาน และก็โหมดอีกมากมายที่กำลังรอให้คุณได้เข้ามาเล่น ภายในเกมนี้นะคะ ก็จะมีอาวุธมากมายให้คุณได้ซื้อและเลือกมาใช้ในการต่อสู้ ถึงอย่างนั้นนะคะ มันก็ไม่ได้การันตีถึงชัยชนะไปซะทุกๆด้าน อาวุธนั้นอาจจะทำให้คุณชนะด้านการยิงสู้ แต่เสื้อผ้าสุด cool นะคะ ก็จะทำให้คุณได้ชนะด้านความโดดเด่น และทุกตัวละครนั้นก็สามารถปรับแต่งและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้อย่างอิสระ จับตัวละครคุณให้แต่งตัวสุดจ๊าบและเข้าไปอวดความ cool พร้อมประลองความแม่นกับเพื่อนๆ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ Super Mega Champions เกมนี้ก็เป็นเกมแอคชั่นแบบผู้เล่นหลายคนที่คล้ายกับ PUBG Mobile และก็ Fortnite เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณจะได้เผชิญหน้ากับศัตรูมากถึง 100 คน จนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวแล้วคุณก็จะได้สัมผัสกับความตื่นเต้น การแข่งขันแบบไม่รู้จบในขณะที่คุณก็จะได้ควบคุมหุ่นยนต์ยักษ์เหมือนกับอีวาเกเลียนกันเลยค่ะถ้าคุณได้เลือกพื้นที่ที่จะลงแล้วนะคะคุณก็ต้องเก็บอาวุธให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาวุธเหล่านี้จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วเกาะเลย ใช้ไหวพริบนะคะ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องคอยระวังที่จะไม่ใช้เวลานอกพื้นที่เล่นนานเกินไป เพราะว่าแถบพลังชีวิตของคุณนะคะ จะลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งแรกในเกมนี้ที่แตกต่างจากเกมที่คล้ายกันนะคะ ก็คือ ความสามารถในการควบคุมหุ่นยนต์ จริง ๆ แล้วตัวละครแต่ละตัวในเกมนี้นะคะ ก็สามารถสิงร่างหุ่นยนต์ของเขา เพื่อต่อสู้จากในนั้นได้เลย เพื่อที่จะเปิดการใช้งานพลังนี้ คุณจำเป็นต้องรอจนเครื่องหมายถูกเติมเต็ม คุณก็สามารถทำให้มันโหลดเร็วขึ้นได้ด้วยการเก็บไอเทมเฉพาะ หรือว่ากำจัดศัตรู การสิงร่างหุ่นยนต์นะคะ ก็จะทำให้โอกาสมีชีวิตรอดของคุณสูงขึ้น และใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนอยู่นั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ Tomorrow เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Survival เอาตัวรอดในโลก Open World ที่สามารถจะเล่นได้แบบ Multiplayer แบบ Real Time ภายในเกมเราจะได้ออกเดินทางผจญภัยในโลกแห่งยุคปี 2040 โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสี ส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติ เรานะคะต้องเอาตัวรอด หาที่พัก หาอาหาร สร้างที่อยู่อาศัย แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ไว้ป้องกันภัยจากรอบทิศ ภายในเกมนี้นะคะ ก็จะมีระบบ craft อาวุธ ล่าสัตว์ปะทะบอสตัวใหญ่ ออกสำรวจที่ใหม่ๆมากมาย แถมยังก็ต้องคำนึงถึงค่าเหนื่อยของร่างกายของตัวละครด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของน้ำ อาหาร เป็นต้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนั้นนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างกับ10อันดับเกมมือถือเล่นกับเพื่อนได้ ภาพสวยที่โคตรสนุกต้องมีติดเครื่องไว้ 2023 ใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนอยู่นั้นก็สามารถดาวน์โหลดเกมทั้งหมดนี้ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะคะสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ